บี สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
นี่คือ
ดูหิมะออกจากผักให้มาม่าหน่อยนี่ข้างหลังนู่นนั่น อ่าฮะ ทำเบาๆ เดี๋ยวผักหักนะลูก โอ้ โอ้ อุ๊ย ระวังหัก ระวังหัก โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวมาม่าทำเอง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาม่าทำเอง
Nur helfen.
อ่าฮะ เดี๋ยวมาม่าช่วย ดูอะ บรรยากาศวันนี้ โอ้ มาอีกแล้ว หิมะมาอีกแล้ว อย่าไปเขี่ยผักชีมาม่านะ เดี๋ยวมาม่าทำเอง ผักชีจะหักลูก ไม่เอา ถอยออกมา หิมะลงมาอีกแล้ว เร็วๆ รีบมากวาดออกทางนี้ อ้าว อุ้ย อ้าว อ้าว เอาเคลียร์ออกจากบันไดก่อน อุ้ย เต็มเลยเนี่ย เคลียร์ออกจากบันไดก่อน โอเค
Jemand muss.
ฮะ เสียงรถ เสียงรถมาไอ้นี่ มา เสียงรถมากวาดหิมะที่ถนน เสียงรถเกรดรถไถ มาดูผักไทยของเรานะคะ ผักไทยของเราคืออะไรอยู่ตรงนี้ ต้องกวาดจากบันไดนะคะ กวาดออกจากบันได เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งเกาะกัน เฮาย่างเขาจะแบบ เวลาเราเดินอะน้ำแข็งเนาะ จะลื่นนะคะพี่น้อง กวาดออกนี่ เริ่มแข็งแล้วเห็นบ่เนี่ย ตอนนี้มันกวาดง่ายอยู่ เพราะว่าเขาเป็นผุยๆ เป็นผงๆ เหมือนน้ำแข็งใสอะ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้ก็คือเดี๋ยวเขาจะแข็งนะคะ กวาดออกยาก ต้องใส่อันแนวมาเซาะละกะ ต้องใส่เกลือนะคะ เอา อย่าเอามาใส่มาม่า เปียก อย่าเอาไปใส่แปลงผักชีมาม่านะ มาม่าจะกวาดออกอยู่ โอ้ อันนี้เป็นผัก อหย่างล่ะ ลืมชื่อ ผักกาดหินค่ะพี่น้อง กวาง ไม่ใช่กวางตุ้ง ผักกาดหินหรือว่าผักกาดเขียวปีค่ะ เนี่ย ใบเริ่มซ้ำแล้วต้องเก็บนะคะ เพราะว่าเขาไม่รอด แต่ว่าถ้าเป็นสลัดแบบนี้เขารอดค่ะพี่น้อง ย้ายผักมาใต้ชายคาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดจะคลุมไว้นะ แต่ว่าเขียวปีเดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องเก็บออกนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ที่ย้ายผักมาไว้ใต้ชายคาก็เนื่องจากว่าเวลาหิมะตกลงมาใส่ผัก ใส่กระถางผักของเฮาน่ะ เฮาจะบ่ต้องได้กวาดออกยากนะคะ นั่นแหละ ก็เลยย้ายมาไว้ใต้ชายคาค่ะ กระถางผักตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็น เห็นคนไทยหลายคนเขาเจ้าเอิ้นว่าผักกาดน้ำนะคะ ซึ่งเขาจะคล้ายๆผักบ่อ แต่ว่ากินไปแล้วเหมือนผักกาดหินค่ะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็จะเอามาคั้นส้มนะคะ เหมือนผักกาดเนาะ นั่นล่ะ แต่ว่าแม่จ๋าว่ากินแล้วคล้ายๆผักกาดหินแหละ คล้ายๆวาซาบิอิหยังประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าลักษณะต้นเขาอวบน้ำคล้ายๆแบบเหมือนฟีลผักบ่อบ้านเฮาที่เกิดอยู่ตามริมคลองมูล ริมชายหาดอิหยังประมาณนั้นเนาะ ซึ่งผักประเภทเนี้ยเขาก็ทนหนาวนะคะ แล้วก็คือเขาขยายไวมากค่ะพี่น้อง เม็ดหล่นไปไสคือเขาก็เกิดนะคะ ปกติเขาจะเกิดอยู่ในป่าตรงที่มีน้ำตกน้ำไหลนะคะ
จะเคลียร์หิมะออกจากผักชีนะคะ เราจะเฮ็ดหลังคาให้เขาเนาะ นี่ต้น
This one
หายใจบ่ออกแล้ว
too.
หิมะ ต้นไม้หนัก เดี๋ยวเขาจะล้มค่ะ ต้องไปเคลียร์ออก โอ้ย ว้า น้องก็เลยถึกใจ เสียงรถก็มาเกตว่าไถหิมะข้างนอกค่ะ
เดี๋ยวจะเคลียร์หิมะออกจากผักชีตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาผ้าหาหยังมาคลุมเนาะ บ่ให้หิมะตกลงมาใส่ผักชีโดยตรงนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นปีแรกที่แม่จ๋าปลูกผักชีใส่หิมะขนาดนี้ค่ะพี่น้อง
ผักชี เคลียร์ออก ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ใบเขายังบ่ทันแข็งค่ะพี่น้อง นี่ก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะหาอิหยังมาคลุมไว้นะคะ บ่ให้หิมะเขาตกลงมาใส่นะคะ
กวาดหิมะเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาน้องอเล็กเพิ่นไปโรงเรียนค่ะ ไปเบิ่งพี่ๆเขาเฮ็ดกิจกรรมอยู่โรงเรียน เต้นรำอิหยังประมาณนั้นนะคะ
ไปไหนคะ
Schule.
ไป Schule ไปโรงเรียน
โรงเรียนที่มามื้อนี้ก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ตรงปากซอยนี่แหละนะคะ ตรงบ้านของเฮานี่แหละ ก็เลยพากันย่างมาค่ะพี่น้อง พาน้องอเล็กมาเบิ่งพี่เพิ่นเต้นนะคะ มีการเต้น ก็คือเต้นหลากหลายแบบแหละ เต้นระบำ เต้นอิหยัง อิหยังแม่จ๋าก็บ่ฮู้ดอก แต่ว่ามาให้กำลังใจพี่เขานะคะ นี่ก็เป็นลูกพี่คนไทยนะคะ ที่ฮู้จักกันแหละนะ นั่นล่ะ ก็เลยมาเบิ่งเนาะ และเดี๋ยวเฮาจะต้องไปบ้านย่ากันต่อนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะมื้อนี้ เพราะว่าย่าโทรมาแต่เช้าว่าคิดฮอด บ่ได้ไปหลายมื้อนะคะ นั่นล่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปบ้านย่าต่อนะ นี่แหละ แต่ว่าก็เลยมาเบิ่ง มาให้กำลังใจพี่เขา พาน้องเล็กมาให้กำลังใจพี่เขานะคะ ในการเต้นนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่ม่วนดีค่ะพี่น้อง ก็คือผู้ปกครองอิหยังมาให้กำลังใจลูกหลานหลายๆค่ะพี่น้อง แล้วก็คือก็ต้องเสียดายที่จะต้องตัดเสียงเพลงออกค่ะ กิจกรรมการแสดงก็จะมีการเต้นระบำ เต้นอิหยังหลากหลายนะคะ มีหลายรุ่นหลายวัยนะคะ เด็กน้อยก็มี ผู้ใหญ่วัยรุ่นอิหยังนะคะ ต่างๆนานาเนาะ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจ น้องอเล็กมักหลายค่ะ Hello baby. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหน ไปไหน
Oma.
หาโอมา ดูอะ บ้านโอมาหิมะเยอะมากเลย Snow เยอะมากเลย ตกทั้งวันทั้งคืนไม่หยุด หิมะก็เลยเยอะแบบนี้
Fertig und dann bring ich's.
หิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ จนตอนเช้านี้นะคะ ก็คือแบบว่าเยอะมากๆประมาณนี้เลย ดังนั้นก็คือว่าก็หนึ่งแหละเฮาก็เป็นห่วงย่าเนาะ เนื่องจากว่าคิดว่าเพิ่นจะต้องมากวาดหิมะออกจากบริเวณทางรถเนาะ เพื่อลูกหลานมาอิหยังประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบพอเฮากวาดบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เลยมาซอยย่านะคะ เพื่อว่าเพิ่นจะแบบอาจจะบ่ไหวเนาะ เพราะว่าหิมะเยอะเกิน เห็นบ่นี่พี่น้อง หลายอีหลีค่ะ โอ้ <laughs> This good ฮะ
Du das durchschicken.
Schau, schau ให้ป๊าป๊า อ่าฮะ
Mama, hier, you here.
สรุปแล้วคือมาถึงย่าเพิ่นก็กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง คือเพิ่นจะกวาดออกจากตรงทางรถเนาะ ซึ่งถ้าเกิดลูกหลานมาก็จะบ่ได้แบบลำบากลูกหลานเนาะ นั่นล่ะ ย่าเพิ่นก็มากวาดที่นี่คือแบบเยอะมากๆ แล้วก็เหลือนิดเดียวตรงชายคาค่ะ เฮาก็เลยมากวาดให้ย่าต่อค่ะ หลังจากกวาดเสร็จแล้วก็เข้ามาในบ้านนะคะ มานั่งคุยกันเล่น เล่นเกมแหน่ กินอาหารค่ำนะคะ กับย่า แล้วก็เบิ่งดอกไม้อันนี้อยู่บ้านย่างามงามค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีหลากหลายสีมากๆนะคะ สำหรับดอกไม้อันนี้เนาะ แล้วก็คือเป็นอีหยังที่แบบว่าทนมากค่ะ และเบิ่งบรรยากาศด้านนอกก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง หิมะก็ตกลงบ่เซาค่ะ กวาดหิมะนี่คือกวาดแล้วกวาดอีกค่ะ
Zwei.
Ja, boah.
Eins, kurz vor.
Ja, da bist.
Ich fahr für die. Eins, zwei, drei, vier, fünf.
Aber ich schaff die nie.
Und du dreimal? Drei.
Drei.
Eins, zwei, drei.
Jetzt habe ich die ganze Kanone aufsetzt.
หลังจากที่เล่นอยู่กับย่าสักพักนะคะก็ขอตัวกลับบ้านค่ะพี่น้อง ซึ่งก็เบิ่งบรรยากาศช่วงนี้คือหิมะตก คือแบบหมดมื้อหมดเว็นเลยค่ะพี่น้อง หิมะก็จะหลายประมาณนี้เลยเนาะ และหลังจากที่เล่นอยู่กับย่าเมื่อกี้ก็คือแบบย่าเพิ่นก็มีไอเดียเนาะว่าจะพาทุกคนไปกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ทีนี้ป๊าป๊าก็เลยเสนอว่า เออ เดี๋ยวป๊าป๊าจะขอเป็นเจ้ามือเอง แล้วก็จะชวนพี่ชายคนโตไป เนื่องจากว่าจะขอบคุณเพิ่นนำแหละ ที่เพิ่นให้ของเฮาไปมื้อที่จะจัดเทียนจัดหยังหั้นแหละ เออ เป็นงานไม้ที่เพิ่นให้ไปมื้อนั้นเนาะ นั่นล่ะ แล้วทีนี้ก็จะชวนป้าสะใภ้กับลุงอีกนะคะ อีกสองคนไปนำเนาะ แล้วทีนี้ก็โทรชวนเพิ่นแล้ว ทุกคนก็โอเคนะคะ ก็ว่าจะไป ย่าก็ไป ทุกคนก็โอเค ตกลงกัน ก็ได้เวลาเนาะ มื้ออื่นเช้านะคะ ก็ประมาณสักตอนเที่ยงแหละ เออ จะไปกินอาหารกันอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ นั่นล่ะ พ่อบ้านจะเป็นเจ้ามือเอง แล้วก็เนื่องจากว่าใกล้วันเกิดของลุงแล้วนะคะ ลุงคนที่อยู่ในวิดีโอของเฮาบ่อยๆกับเมียเพิ่นนั่นล่ะ นั่นล่ะ ใกล้วันเกิดเพิ่นแล้วก็เลยถือโอกาสแบบว่าเลี้ยงวันเกิดเพิ่นพร้อมนะคะ แล้วก็ตอบแทน แบบเลี้ยงตอบแทนพี่ชายคนโตที่เพิ่นให้ของอิหยังเฮามาอิหยังประมาณนั้นแหละ เออ นั่นล่ะ ทีแรกย่าก็บอกว่าย่าจะเป็นเจ้ามือเอง ขอเป็นเจ้ามือเองงานนี้นะคะ แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอม เดี๋ยวเพิ่นจะขอเป็นเจ้ามือเองนะคะ นั่นล่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมมื้อนี้ แล้วก็มื้ออื่นก็จะประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ เนาะ ก็ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ จั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม รับชม รับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ และท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆ วันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย